ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูกันที่วิธีการติดตั้งโปรแกรม QGIS นะคะจาก NSO GIS นะคะ โปรแกรมที่ให้ไปนะคะ ก่อนอื่นไปหาที่เก็บโปรแกรมนะคะ เสร็จแล้วเจอแล้วกดดับเบิลคลิกที่โปรแกรมนะคะ เพื่อทำการติดตั้งนะคะ เมื่อดับเบิลคลิกแล้วจะขึ้นการ กระบวนการติดตั้งนะคะ จะเริ่มขึ้นนะคะ เสร็จแล้วกด next นะคะ agree ไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นแสดงที่เก็บไฟล์นะคะ ตรงนี้ถ้าไม่เปลี่ยนก็กด next นะคะ แล้วก็ install เลยนะคะ รอการ ติดตั้งโปรแกรมนะคะ จนกว่าการติดตั้งจะเสร็จสิ้นนะคะ
พี่อาร์ตเราจะพักยังไง ถ้าคุณโป๊จะไปพักวิดีโอแล้วนะ แล้วไปต่อกันนะ
โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ การ ติดตั้งก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้การติดตั้งก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กด finish ไปนะคะ แล้วมาดูโปรแกรมของเราจะ มาอยู่บนหน้าเดสก์ท็อปของเราแล้วนะคะ เราลองเปิดดูกันนะคะว่าใช้ได้หรือเปล่า ดับเบิลคลิกไปนะคะ ตรง QGIS Desktop 2.6.0 นะคะ มาแล้วนะคะ โปรแกรม QGIS 2.6.0 นะคะ สำหรับการติดตั้งก็ เสร็จแล้วนะคะ